เอาละครับวันนี้เราพาทุกท่านมาเที่ยวกับรีเจนท์ ชะอำนะครับ เดี๋ยวจะมาดูโรงแรมนี้นะครับ แล้วก็ห้องพักนะครับ ว่า บรรยากาศห้องพักเป็นยังไงบ้างนะครับ
สำหรับบริเวณนี้นะครับก็จะเป็นทางเข้าของโรงแรมนะครับ สังเกตว่าปากทางจนถึงในตัวโรงแรมเนี่ยก็จะมีระยะทางนะครับต่อ1รอบเนี่ยเท่าที่ผมเคยวิ่งตอนเช้านะครับก็สักประมาณ1กิโลนิดๆนะครับก็เพื่อนๆสามารถตื่นแต่เช้านะครับก็ออกมาวิ่งได้สังเกตข้างทางนะครับว่ามี ต้นไม้ใหญ่นะครับแดดร่มรื่นกันเลยทีเดียวนะครับ
ไปครับอันนี้เป็นบริเวณสระว่ายน้ำของโรงแรมนะครับเป็นสระใหญ่ ให้เด็กๆเล่นนะครับเดี๋ยวไปดูห้องพักครับห้องพักเป็นยังไงบ้างนะครับ เอาละครับนี่เป็นบริเวณห้องของเรานะครับเห็นว่าทางนี้มีเตียง2ชั้น นี่ชั้นบนเดี๋ยวเป็นของลูกสาวให้นอนกิ้งตกเตียงเล่นนะครับ แล้วก็ชั้นล่างนี่เห็นไหมนอนสบายๆได้2คน บันไดทางขึ้นก็มีนะครับแต่อาจจะชันนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมาดูเตียงใหญ่นี่เตียงใหญ่ก็มาทางนี้นะครับนอนได้สบายๆนะแล้วก็มีทีวีจอใหญ่นะครับ40 นิ้วนะแล้วก็มีโต๊ะ นี่ให้นั่งทำงานได้ นะครับแล้วก็วิวด้านหลังนี่วิวด้านหลังเปิดไฟก็จะเป็นวิวสระว่ายน้ำเลยนะครับสามารถเดินลงสระว่ายน้ำได้อย่างนี้ลองมาออกมาดูนะครับ นี่ ออกมาดูเลยนี่ ถึงสระว่ายน้ำเลยนะครับใกล้ๆนะครับนี่เห็นไหมไกลนิดเดียว ครับอันนี้เป็นห้อง5109นะครับ นี่แล้วมีเด็กน้อยที่จะพร้อมจะว่ายน้ำด้วยนะครับ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนชุดว่ายน้ำก่อนเป็นไงบ้างครับห้องสวยไหมเดี๋ยวไปดูกันว่าภายในโรงแรมมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูว่ามีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกอะไรบ้างนะครับก็มีนี่ตู้เซฟ แล้วก็มีกระบอกน้ำผู้มองนะครับ
เฮ้ยไม่ใช่ของหนู
อ๋อของลูกแล้วก็มีนี่กระติกน้ำร้อนมีกาแฟ นี่มีแก้วมีน้ำ3 ขวดนะครับในตู้เย็นมีอะไรมั่ง ไม่มีมินิบาร์นะครับไม่มีมินิบาร์มีตู้เย็นเฉยๆนะครับ
เราขอดูก่อนนะ
ให้ลูกสาวดูนะครับว่ามีอะไรบ้างไม่มีอะไรเลยครับ แล้วก็มีชุด ให้2ตัว มีที่เก็บรองเท้า ที่เก็บของที่ใส่รองเท้ามี slipper ให้2อัน slipper มี2อันนะครับ มาดูห้องน้ำนี่อุปกรณ์ภายในห้องน้ำมีอะไรบ้างนะครับนี่ก็มีไฟนะครับมีที่แขวน ผ้าเช็ดมือ นะครับมีห้องน้ำอุ่นน้ำเย็นนะครับมีแก้ว มี แชมพูนะครับเป็นของ ทางโรงแรมนะครับมี shower gel กับมี conditioning แชมพูนะครับของอัน แล้วก็อุปกรณ์ทั่วไปพวกหมวกพวกสำลี อะไรพวกนี้นะครับทั่วไป ชักโครกนะครับมีชักโครกแล้วก็มี rain shower นี่ rain shower อันใหญ่เลยนะฮะแล้วก็มี ฝักบัวแล้วก็ตรงนี้ก็มีแชมพูอีก2อันนะครับ โอเค แล้วก็มีผ้าขนหนูให้ใช้นะครับ นี่แหละครับเป็น ห้องของ Regency ไม่ใช่ห้องของ Regent ชะอำนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกภายนอกนะครับว่าภายนอกเรานะมีอะไรบ้างให้เราดูนะครับแล้วก็วิวรอบๆโรงแรมเป็นยังไงบ้างนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับไปครับไปนี่ก็เป็นวิวทางเดินโรงแรมนะครับมาที่ห้องนะครับเดี๋ยวไปสำรวจข้างนอกกันว่า ข้างนอกเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ มาเลยต่อไปนี่บริเวณ kids club ของโรงแรมไปดู kids club ข้างในว่า มีอะไรบ้างนะครับก็อยู่บริเวณ ตึกหลักของโรงแรม ไปครับมาดูกันครับ ข้างในก็จะเป็นบริเวณ kids club ของที่นี่นะครับ มี ของให้เล่นเยอะแยะเลยนะครับมี หนังสือการ์ตูนก็มีนะครับนี่มี กิจกรรมระบายสีนะครับ มีคอมพิวเตอร์นะครับอันนี้อาจจะต้องเบาๆนิดนึงนะครับ มีให้วาดรูปนะครับถือว่าห้องก็สวยงามใช้ได้เลยครับ มาดูทางนี้ทางนี้มีอะไรนี่มีระบายสีนะครับ ก็นะครับที่ได้นะครับ อันนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างครับในนี้
จะมีเป็นกิจกรรมของเล่นนะคะ
ครับ
น้องสามารถเข้ามาเล่นได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นกิจกรรมพวกระบายสีน้ำนะคะ
ครับ
จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มฝั่งนี้ชิ้นละ 200ค่ะ
มียังไงบ้างครับ
จะมีเซตหมอนกระเป๋าใบใหญ่ชิ้นละ200ค่ะ
ครับ
แล้วทางด้านฝั่งนู้นเป็นชิ้นเล็กนะคะเป็นพวกกลุ่มพลาสเตอร์กระเป๋าใบเล็กเฟรมพวกนี้ชิ้นละ100ค่ะ
ชิ้นเล็ก ระบายสี 100 บาทเนาะ
แล้วก็มีสีไม้
ครับ
ระบายในกระดาษสามารถให้น้องมาระบายได้เลยนะคะ
ครับโอเคนะเดี๋ยวเด็กๆที่สนใจมาเล่นได้นะครับนี่ปิดถึงกี่โมงครับ
เปิด9โมงเช้าปิด6โมงเย็นนะคะ
ปิด 6 โมงเย็นนะครับ
ปิดวันจันทร์อังคารนะคะ
ต้องรีบมาเล่นก่อนไปเล่นน้ำนะครับเพราะสระว่ายน้ำปิด2 ทุ่ม
ค่ะ 2 ทุ่มเปิด7 โมงเช้าถึง 2 ทุ่ม
นะครับโอเค นะครับ ก็มีของเล่นเยอะแยะเลยนะครับมาเล่นกันได้ เดี๋ยวมาดู welcome drink ของที่นี่นะครับลืมดูตอนขามานะครับนี่มีน้ำสับปะรดนะครับ แล้วก็มีขนมปัง มีผลไม้นะครับแตงโม แล้วก็มีแคนตาลูป ตอนนี้นะครับเรามาดูบริเวณสระว่ายน้ำนะครับ ก็อันนี้ไม่ใช่สระว่ายน้ำหลักนะครับ เป็นสระว่ายน้ำที่ โชว์สวยๆไม่มีคนเล่นเท่าไหร่สระว่ายน้ำหลักจะอยู่ฝั่งนู้นที่มีคนเล่นเยอะๆนะครับ มีสัตว์เด็กด้วยนะครับ มีเครื่องเล่นเยอะนะครับ ก็ติดกับสระว่ายน้ำตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นบริเวณริมหาดแล้ว นะครับ ให้คนมาเล่นในหาดนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าหาด สวยงามขนาดไหนนะครับ บริเวณหาดชะอำรีเจนท์นะครับ ตรงนี้ครับ ไปดูครับไปครับ ตอนนี้อยู่ที่สวนสันทนาการของทางโรงแรมนะครับ ไปดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ ฝั่งนี้นะครับก็จะมีพวกยิงธนูนะมีเปลยวนให้นั่งนะครับ แล้วก็มีแทมโบลีนนะครับ มีเดี๋ยวดูให้เด็กดูนะครับ <coughs> นี่นะครับก็มีแทมโบลีนนะครับ มีแบดมินตัน มีเทนนิส เทนนิสนะครับ แล้วก็ มีชิงช้า มีไม้กระดกครับ มียิงธนูนะครับ แล้วก็นี่อุปกรณ์นะครับ ยืมพี่ๆได้นะครับ เดี๋ยวถามพี่ก็หน่อย อุปกรณ์นี่ต้องเสียค่าใช้จ่ายไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีก็คือยืมเล่นได้เลยใช่ไหมครับ
ได้เลย
ตรงนี้ปิดกี่โมงครับ
2 ทุ่มครับ
ปิด 2 ทุ่มเนาะโอเคก็เดี๋ยวใครสนใจมาเล่นได้นะครับ ปิดประมาณ 2 ทุ่มเปิดกี่โมง 7 โมง
7 โมงเช้าครับ
โอเค เหมือนสระว่ายน้ำเลย ไปดูกันครับมีอะไรบ้างไป เราจะไปลุย อ๋อแล้วครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณหาดทรายของทางโรงแรมรีเจนท์ชะอำนะครับ ก็สังเกตว่าหาดทรายนี้ตอนนี้น้ำขึ้นนะครับ ลงเล่นไม่ได้นะครับ เป็นบริเวณหินนะครับ จะมีหินเยอะ นะครับ แล้วก็ถ้าน้ำลงคิดว่าน่าจะไม่ได้สวยเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่ามานั่งชมบรรยากาศนะครับ แล้วก็โรงแรมก็มี หาดข้างบนนะครับ ให้เล่นนะครับ แล้วก็ถ้าเราเดินเลยไปทางนู้นนะครับ ก็จะเห็น หาดทรายมีหาดนะครับ ก็เล่นได้แต่เดินเลยไปนิดนึงนะครับ ไม่ได้อยู่ไป ในตัวโรงแรมนะครับ ก็ ชมบรรยากาศไปครับไปครับ ตอนนี้เป็นลาน front desk นะครับ ให้มานั่งเล่นนะครับ ชิลๆนี่มีชิงช้าด้วย นะครับมาวิ่งเล่นได้เด็กๆวิ่งเล่นได้นะครับ ลานกว้างเลยทีเดียว นั่งดูทะเลได้นะครับ นั่งดูทะเลได้สวยๆนะครับ ตรงนี้ สวยไหมฮะไปดูบรรยากาศครับไปครับ เอาละครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เป็นสู่วันที่2ของการพักที่โรงแรมรีเจนท์ ชะอำนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดู อาหารเช้ากันนะครับ ว่า อาหารเช้าของทางโรงแรมเป็นยังไงบ้างนะครับ
อ๋อ คนเต็มเลยค่ะ
เอาละครับสำหรับห้องอาหารชื่อสกุณานะครับ เดี๋ยวไปดูว่ามีรายอาหารยังไงบ้างครับ ไปดูกันครับ
สำหรับรายอาหารเช้านะครับก็ใหญ่พอสมควรนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับก็จะมีทั้งไข่ดาวนะครับ มีน้ำแอปเปิลน้ำส้มนะครับ ตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นโซนของตัวสลัด แล้วก็แฮมชีสต่างๆนะครับ มีชีสด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเบคอนนะครับ ไส้กรอกนะครับ แล้วก็จะเป็นโซนอาหารไทยนะครับ จะเป็นข้าวผัดผัดหมี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นผัดขิงนะครับ แล้วก็ผัดผักนะครับ ตรงนี้ก็สลับไปในแต่ละวันนะครับ เท่าที่ผมเคยพักมา 2 วันนี้ก็จะ ไม่ซ้ำกันนะครับ เป็นข้าวเปล่านะครับ สำหรับโซนกาแฟนะครับก็จะมีกาแฟที่เป็นกาแฟสดนะครับ แล้วก็จะมีกาแฟต้มนะครับ ก็ถือว่าหอมอร่อยเลยทีเดียวนะครับ ส่วนตรงจุดนี้นะครับถือเป็นไฮไลท์ของโรงแรมนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเบเกอรี่นะครับ ขนมเค้กนะครับ พายต่างๆ ถือว่าอร่อยเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของข้าวต้มนะครับ แกงจืดพร้อมบริการนะครับ ส่วนเด็กน้อยคนนี้ก็จะกินข้าวไข่ดาวนะครับ ตอนเช้าเสริมพลังงานนะครับ ส่วนคนพี่ก็จะกินเป็น breakfast นะครับ มีไข่ดาวแฮมไส้กรอกนะครับ เติมพลังงานกับเช้านี้กันไปนะครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เรามากินข้าวที่โรงแรมค่ะ
โรงแรมชื่ออะไรครับ
โรงแรมที่ทน โรงแรมค่ะ
รีเจน
ที่ทนโรงแรมรีเจนท์ ชะอำค่ะ
มีในโรงแรมมีอะไรบ้างคะ
โรงแรมรีเจนท์ ชะอำ
มีของเล่นอะไรบ้างคะ
มีของเล่นให้เล่น แล้วเตียงนอนสีขาวแล้วเตียงนอนสีขาวข้างบนค่ะเมื่อกี้ว่าเตียงนอนสี ฟ้า เนี่ย
สีฟ้า กินยังนอนสีขาวค่ะแต่พอใจนอนสีฟ้า
สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
เจอกันใหม่นะคะ
เจอกันใหม่บาย
อย่าลืมกดไลค์
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ
โอ้ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนข้างโรงแรมนะครับ จะเป็นคาเฟ่ที่เพิ่ง soft opening ไปนะครับ ชื่อคาเฟ่ว่าโบนี่นะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ เหมาะสำหรับการมานั่งกินกาแฟนะครับ เริ่มตั้งแต่ 10 โมง 11 โมงนะครับ ยันไปถึงเย็นนะครับ ก็ถือว่ามีลายเครื่องดื่มนะครับ มีเบเกอรี่ให้เราชิมกันเยอะนะครับ ก็เบเกอรี่ก็เป็นของโรงแรมรีเจนท์นะครับ สังเกตว่าเบเกอรี่ที่นี่จะเยอะนะครับ แล้วก็อร่อยเลยทีเดียวนะครับ นี่เป็นครัวซองนะครับ ก็จะมีเครื่องดื่มต่างๆนะครับ สำหรับบรรยากาศนะครับ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศริมทะเลนะครับ ก็มองไปด้านนอกก็คือติดริมทะเลนะครับ แล้วก็มีโซนต่างๆ ซุ้มต่างๆ ให้นั่งเล่นนะครับ แล้วก็ปลายของทางริมชายหาดนะครับ ก็จะมีม้าสำหรับม้าของชาวบ้านนะครับ ให้เรา ถ่ายรูปนะครับ กันชิลๆเลยทีเดียวก็มาลองดูกันได้นะครับ ที่โบนี่คาเฟ่นะครับ ติดกับรีเจนท์ชะอำเลยนะ และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นบรรยากาศการรีวิวโรงแรมรีเจนท์ชะอำนะครับ เพื่อนๆก็สามารถมาพักกันได้นะครับ ที่ชะอำแห่งนี้นะครับ ไม่ไกลไม่ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ